สี่สโมสรดังพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจคว้าตัวออดกากะลูกกองกลางทีมชาติอิสราเอลวัย สิบเก้า ปีของเรดบลูซันบวกมาร่วมทัพ ความเคลื่อนไหวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ก่อนเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บรรดาทีมดังต่างเริ่มทยอยเปิดตัวนักเตะ โดยหนึ่งในข่าวที่น่าสนใจคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และสเปอร์สนใจคว้าตัวออดกากะลูกแข้งวัย สิบเก้า ปีทีมชาติอิสราเอลที่เตรียมลงสนามพบอังกฤษในรอบรองชนะเลิศศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีรอบรองชนะเลิศคืนนี้ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ออดกาย้ายมาร่วมทัพเรดบลูซันบวกเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านยูโร พร้อมจรดปากกาเซ็นสัญญายาว สี่ ปีลงสนามในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีไปทั้งสิ้น สิบห้า นัดยิง สอง ประตู สอง แอสซิสต์อีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นคือลงเล่นให้ทีมชาติอิสราเอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีในศึกยูโร สองพันยี่สิบสอง ยิงไป สี่ ประตูในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว และหนึ่งในนั้นคือการยิงใส่ทีมชาติอังกฤษในรอบชิงชนะเลิศผลแข่งขันแพ้ หนึ่งต่อสาม เอเย่นของออดกายืนยันว่าเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่แน่นอนว่าเราต้องรอเวลาเพื่อหารือและตัดสินใจกับการย้ายทีมในอนาคตอีกครั้ง